สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาพูดถึงสเปคและความน่าใช้งานหลังจากที่พี่ไปสัมผัสกับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดที่สเปคให้มาจัดเต็มกับราคาที่สุดคุ้มกับเจ้าตัว OPPO Pad SE ตัวนี้ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อมาแล้วนะครับผมกับราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับผม พี่จะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลดนะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์ที่ผม มาดูว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไร หลังจากที่พี่ไปสัมผัสตัวจริงแล้ว พี่จนได้กดสั่งซื้อคิดดูว่าตัวบอดี้หน้าจอดีไซน์ Oppo ทำรอมมาดีมากผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวดีไซน์หน้าจอมีความใกล้เคียงกับ iPad นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้พี่ทำการใช้ตัว iPad เจ็ดสิบเอ็ด อยู่ผมนี่ครับผมปากกานี้ก็คือราคาเรทสี่ร้อย ใช้งานดีมากนะครับผมตัวนี้นี่ ซึ่งผมตัวนี้ให้มาสเปคก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานจริงครับ หน้าจอตัวนี้มีการปกป้องถนอมสายตาผมบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มมาก แบตตัวนี้อึดจริงครับ ให้มาขนาดใหญ่มาก เก้าพัน นะครับผมตัวนี้นี่ครับผม สามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์บอกเลยว่าจัดเต็มกับตัวนี้จริงครับ แบตให้มาอึดจริงแล้วก็ตัวมี Google Gemini ด้วยนะครับ ให้เรามาจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดมาก หน้าจอแล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวนี้ผ่านการทดสอบถึงการใช้งานตัวนี้ สามสิบหก เดือนในการใช้งานความไหลลื่น บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงก็ในการเชื่อมต่อถือว่าเชื่อมต่อได้ง่ายมากกับอุปกรณ์ Android นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ มาดูว่าสเปคตัวนี้ ซี พี ยู เป็นยังไง น้ำหนักเป็นยังไง ซึ่งพีไปสัมผัสมา บอดี้ตัวนี้ feeling โคตรดีครับ ความบางให้มาถือว่าเหมาะสมมาก จะมีจำหน่ายอยู่สองสีนะ มีสีน้ำเงินกับสีเงินนะครับ มาดูว่าพีจะทำการแกะกล่องสีไหน ซึ่งพีทำการกดสั่งซื้อนะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ นี่หน้าจอผมตัวนี้สับตัวเครื่องเนาะจะอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กรัมนะผมความบางก็ เจ็ดจุดสามเก้า มิลลิเมตรผมตัวนี้ แรม สี่ กิก บวกเพิ่ม สี่ กิก กับความจุ หนึ่งสองแปด เป็นแรมที่ใช้ตัว แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ กับตัวนี้หน่วยความจำในการอ่านเขียนคือ ยู เอฟ เอส เวอร์ชัน สองจุดสอง นะ ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานแล้วก็รองรับในการถ่ายโอนข้อมูลผ่านตัว ยู เอส บี otg ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ หน้าจอให้มาก็เป็นหน้าจอที่มีอัตราส่วนดีมากเลยว่ะผมตัวนี้ก็คือให้มาคือ แปดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแนวเส้นทะแยงมุมสำหรับหน้าจอถือว่าบอกว่าโอเคอะสำหรับพี่นะ ถือว่าความคมชัดดีมาก Full เอช ดี Plus นะผมตัวนี้ให้เรามาแล้วก็มีอัตรา refresh rate สูงสุดคือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ปรับได้เป็น หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ นะผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่ามีการใช้ความไวต่อหน้าจอถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ให้มาจัดเต็มมากและมีความคมชัด สองร้อยเจ็ด พี พี ไอ ผมนี้ก็มีการสู้แสงถึง ห้าร้อย นินนะครับ หน้าจอใช้ตัว แอล ซี ดี นะผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ เป็นหน้าจอที่ขนาดสิบนิ้วครับผม อารมณ์จะคล้ายตัว iPad ที่พีทำการให้ดูตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าหน้าจอให้มาพอเหมาะพอควรและการพกพาถือว่าง่ายจริงครับ ตัวนี้เป็นตัว Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า นะครับ ให้เรามาสุดจริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว้าวมาก สเปคกล้องผมตัวนี้กล้องหลังให้มา ห้า ล้านผมตัวนี้มี auto focus ด้วย ด้านหน้ากล้องหน้า ห้า ล้านเป็น fix focus นะครับผมในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอนะผมแล้วก็มีหมวดในการถ่ายภาพวิดีโอ Time Lapse นะครับผมสติกเกอร์พาโนรามาซึ่งเอาตรงนะ ซึ่ง Oppo เนี่ยกล้องหน้ากล้องหลังคุณภาพ ห้า ล้าน แต่สามารถสู้กับมือถือบางรุ่นกับกล้องหลัง สิบสาม ล้านได้ ถือว่าเหมาะสมนะงบ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท สามารถบันทึกวิดีโอกล้องหลัง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม แล้วก็กล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม เช่นกันในการบันทึก ซึ่งพีว้าวมากก็คือการใช้ ซี พี ยู ครับ มีความเร็วจริงตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากกับเจ้าตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย Octa Core กับ ซี พี ยู ที่ผมตัวนี้เป็น Octa Core ด้วยนะผมตัว จี พี ยู ใช้ตัว Mali จี ห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงสับตัวนี้พร้อมกับแบตให้มาตัวนี้บอกเลยว่าอึดจริงครับนี่พี่บอกเลย เก้าพันสามร้อยสี่สิบ แอมป์พร้อมกับตัว Super Volt คือ fast charge ให้มา สามสิบสาม วัตต์กับงบเรท สี่พัน ซึ่งหาได้ยากมากกับแท็บเล็ตที่ให้มาในการชาร์จที่มีความรวดเร็วขนาดนี้โอ้สุดจริงนะ ซึ่งพี่ไปสัมผัส body มารู้สึกว่า body มันมีความสวยงามจริงครับ แล้วก็การรองรับในการจดจำใบหน้ามีให้เราครบคุมผมนี้ support Wi-Fi ห้า Wi-Fi สี่มาให้เราครบผมนี้ ซึ่งพี่ชอบในการ support ของบลูทูธมาก support บลูทูธ ห้าจุดสี่ ผมตัวนี้ในการจัดการพลังงาน แล้วก็จัดการที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ของบลูทูธคือคือสุดจริง รองรับ A เอ ส บี ซี เอ เอ ซี หูแล้วก็ เอ พี ที เอ็กซ์ ด้วยนะครับตัวนี้มี เอส ดี ด้วยแล้วก็มี แอล แดก ด้วยให้มาสะใจจริงนะผมตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งพี่รู้สึกว่าให้มาดีมาก ซึ่งให้ Color โอ เอส สิบห้า เหมือนกับแท็บเล็ตตัว OPPO Pad รุ่นพี่เลยนะครับผมตัวนี้นี่ครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวแท็บเล็ตผมหนึ่งตัวสาย ยู เอส บี ผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอ ปัจจุบันนี้คือแถมตัวเคสมาผมแนะนำว่าให้กดสั่งซื้อเลยก่อนที่เคสจะหมดนะครับนี่ส่วนตัวพีก็กดสั่งซื้อแล้วกับราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสเปคเฮ้ยแค่ ซี พี ยู ก็คุ้มนะ เอาตรงว่า ซี พี ยู ให้มาถือว่าแรงจริงครับโห ให้มา MediaTek Helio จริงเนาะซึ่งพีทำทำการสัมผัสตัว ซี พี ยู นี้มา รู้สึกว่าความเร็วความแรงในการเล่นเกมถือว่าเพียงพอมาก พร้อมกับหน้าจอสิบนิ้วของตัวนี้ ดีไซน์ก็มีความสวยงามตามแบบของตัว Oppo นะครับ นี่ OPPO Pad SE นะครับ นี่ครับผม ซึ่งเอาตรงนะ ให้มาเพียงพอมาก คือสามารถประหยัดพลังงานอัจฉริยะนาน แปดสิบ วัน โห ให้มาจัดเต็มจริงครับตัวนี้ ซึ่งอย่างไรว่า OPPO Pad SE มุมมองพีนะ ยังไงก็มีความน่าใช้งานจริงครับ นี่ดีไซน์ผม ซึ่งก็เป็นดีไซน์ที่มีความเรียบหรูตามแบบของตัว Oppo นะครับ นี่สเปคนะครับผม เอาตรงนะ คือแบบทำไมพี่จึงกดนะ ก็เหตุผลง่ายคือ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู แรง แรม สี่ กิก บวกเพิ่มอีก สี่ กิก ก็ถือว่าเพียงพอกับความจุตัวเครื่องให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกผมตัวนี้เนาะ นี่ครับ หน้าจอก็สีสันให้มาดี ทัชสูงสุดคือ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ กับหน้าจอสิบเอ็ดนิ้วผมตัวนี้นะ นี่ครับ บอกเลยว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้นะ พอร์ตก็เป็นพอร์ต Type C นะครับ เอาตรงนะ ยังไงก็ดูน่าใช้งานจริงครับ ตอนนี้ตัว Oppo เปิดวางจำหน่ายแล้วผมตัวนี้ก็แถมตัวเคสมานะครับผม แล้วก็หน้าจอมีการปกป้องแสงสะท้อนด้วยผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าสุดจริงนะครับ นี่ ซึ่งพีก็จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตามแอปฟ้าแอปส้มใต้คลิปนี้ให้นะครับแนะนำว่าอย่าค้นหาเองเลยให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เพราะว่าพีก็กดซื้อมาจากลิงก์ของผมที่พีแนบให้หรือว่าใครอยากได้ iPad เดี๋ยวผมตัว iPad เจ็ดสิบเอ็ด พิมพ์ใช้งานอยู่ก็ถือว่าหน้าจอมีความสวยงามทัชดีกับงบ เก้าพันเก้าร้อย บาท พีก็จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัว iPad หรือว่าตัว Xiaomi Pad เจ็ด ใต้คลิปให้เช่นกันผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ